เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเพาะค่ะ เพราะว่ามันยาวแล้ว มื้อนี้เฮาสิมาเพาะสตรอเบอรี่นะคะ ไปดูกันวิธีทำการเพาะสตรอเบอรี่ จากต้นเดียวนี่แหละค่ะ จากต้นเดียวนี่แล้วเฮาสิได้ขายพันธุ์มันหลายๆเลยนะคะ สิเฮ็ดลงกระถางค่ะ นี่จากต้นเดียวเขายาวออกมาเป็นเฟื่อยนะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดสตรอเบอรี่ ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ค่ะ ตัดออกมา ตัดออกจากจั่งซี้นะคะ จากดอกสายของเขาที่ออกมา สายหนึ่งก็สิได้ประมาณสองต้นสามต้น มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตัดไปแน่แล้วล่ะเนี่ย ตัดไปแน่แล้ว โอ้ย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตัดไปบักหลายหนึ่งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ลืมกดกล้อง <laughs> นี่ค่ะ เริ่ม เริ่มอันนี้กันเลย เขาสิออกมาจากต้นเขาแบบนี้นะคะ ออกมาจากต้นแล้วเฮากะ ตัดเอาเฉพาะต้นน้อยๆนี่ค่ะ ตัดเฉพาะต้นน้อยๆนี่ ได้แล้วต้นหนึ่งมันมีรากแล้วค่ะ เขาออกมาปึ๊บ มันสิเริ่ม มันสิเริ่มแตกราก แตกอันนี้เองมัน นี่อีกต้นหนึ่ง ไปแซวสะเลยล่ะ อันนี้ปานเส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้ตัดออกไปแน่ละค่ะนี่ ไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ โอ้ นี่ต้นนี่ต้นใหญ่ เหลือไว้แต่ใบนะคะ รากเขาขอต่อเขาออกให้เบิดนี่ ต้นนี้ต้นใหญ่ๆ เขาสิขึ้นเป็นกอเลยค่ะ นี่คันสมมุติบ่แตะดินก็สิเริ่ม รากก็สิเริ่มเหี่ยวเข้าไปเอง ออกมาเป็นช่วงเป็นช่วง แล้วพวกมูนี่นะคะ ก็ดึงเข้าไป แล้วก็ตัดแต่ง ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆจักหน่อย ก็ตัดแต่งค่ะ เล็มออกสิได้งามๆ มันระโยงระย่างโพด นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ต้นเดียวๆนี่เฮ็ดพันธุ์หลายๆนะคะ เฮ็ดพันธุ์ได้หลายแฮง คันเราได้ต้นที่สมบูรณ์มา เราก็เฮ็ดพันธุ์ได้เลย นี่ไปเบิ่งต้น นี่เป็นต้นแรกที่เริ่มขยายพันธุ์ค่ะ นี่ทางในสิเป็นแบบนี้ ตัวนี้กำลังสิแตกออกแบบนี้นะคะ ตัวนี้กำลังสิแตก นี่เราได้ละหนึ่งต้น สองต้น ต้นนี้กำลังขึ้นบักอย่างคักเลย นี่ค่ะ แล้วตัวนี้เขาก็ขึ้นไปต่อนะคะ พี่ไปฮอดพี่ล่ะ ยาวแล้ว นี่ได้อีกละต้นหนึ่งนี่ ต้นสมบูรณ์เลย นี่ต้นบักสตรอเบอรี่ที่ออกมาแล้วค่ะ แหนงมัน แหนงมันออกมา สิตัดออกเบิดนะคะ เพราะว่าเราสิเริ่มขยายเอา เราลงกระถางแล้วก็เปิด เปิดขายค่ะ นี่คือจั่งสิขึ้นรากแล้วสองรากนี่ก็รับ ก็ ก็ตัดได้เลย นี่ โอ้ย พี่ไปจนฮอดพี่ จักต้นหยังแน่ล่ะนะ พี่ <laughs> เพิ่นนี่ลงดินเองค่ะ ลงดินเองแล้วพี่ ดึงบ่ออกแล้ว ลงดินเองแล้ว นี่ก็ลงดินเองแล้วค่ะ เอาตัวนี้ออกก่อน โอ้ย ตัวนี้ก็เอาออกบ่ได้ มีแต่ต้นติดๆ เบิ่ง พี่ ลงไปติดเอง ตัวนี้ยัง ตัวนี้หญ้าเอาออก โอ้ย บ่แม่นหญ้าต้นมะเขือ <laughs> ติดต้นมะเขือ ดีนะยังมีรากอยู่ เหน็บไว้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมาเอามาใส่กระถาง ของหายากตัวนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ตัด ตัดแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วพวกพวกนี้ก็ตัดออก มันหก ตัวนี้เบิดประโยชน์แล้ว มันรกรุงรัง ตัดออกนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ค่ะ ขึ้นมายาวเลยล่ะ เดี๋ยวพวกมันนี่แหนงมันเอาไปอันนี้ คันซื้อบ่คะ คันสมมุติว่าซื้อก็สิประมาณอยู่ในกระถางก็ประมาณสองต้นสามต้นนี่ก็สี่เหรียญห้าเหรียญละร้อยกว่าบาท แต่วันนี้เราขยายพันธุ์เองค่ะ นี่ขยายพันธุ์เองเอาไปทิ้ง เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆฟังพี่ โอ้ หลาย หลายคักตัวละนี่ หลายแฮง พี่ เอาไปจนฮอดตารางแล้วตัวนี้ เบิ่งดีๆก่อนยานแมงมุม ไปฮอดไสแน่พูน ลงไปจนฮอดพี่ โอ้ย ลงไปเองค่ะ ลงคักลงแน่ เดี๋ยวตัดค่ะ อัน ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ แล้วก็ไปเอง เอ้า อิหยังเนาะ รถ นี่ค่ะ ตัวพี่กับแม่น พี่กับไป นี่กำลังลงดินเห็นไหมคะนี่ โอ้ย ลงดินแล้ว บ่ บ่อยากให้มันขึ้นหม้องนี้ รากมันลุกมา นี่แหละค่ะ เวลาเขาลงดินเขาสิขึ้นจั่งซี้นะคะ แตกแบบนี้ แบบนี้เลย แล้วเขาก็สิหากินเองแล้วค่ะบัดนี้ หากินเองแล้ว บัดนี้เอามาให้เบิด หากินเอง พอเขาหากินเองได้เขาก็สิลามค่ะ เบิ่งพุ่มพุ่มหนึ่งนี่สมบูรณ์ สมบูรณ์ได้ถึงขนาดนี้ สมบูรณ์แฮงนะคะ คันสมมุติว่าเราปลูกค่ะ ปลูกกับ คันสมมุติว่าอันนี้ นะคะ มีคนอยากปลูกนะคะ อันนำเน็ตนำหยังจั่งซี้ก็มีขายอยู่ ก็ลองซื้อลองสั่งมาเบิ่ง แล้วก็ปลูกค่ะ ใส่ปุ๋ย ใส่หยังจั่งซี้ล่ะธรรมดา ใส่ปุ๋ยขี้งงขี้งัวก็ได้ แล้วเขาก็สิใหญ่ค่ะ พอเขาใหญ่แล้วจั่งซี้เขาก็สิแตกออกแตกออกแล้วเราก็ขยายมันแบบนี้แหละ คือหนูพาเฮ็ดเนี่ย ขยายแบบนี้ แล้วก็ลง ลงดิน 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 เว้นระยะห่างจักหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาต้นใหญ่แรงเนี่ย อีกประมาณสี่ห้าเดือนก็คือสิมีดอกมีผลแล้วนะคะ พี่เบิ่งอุ้มใหญ่แรง อุ้มใหญ่ขนาดใดพี่ แบบนี้เลย ถิ่มไว้ค่ะ พี่มาจนฮอดพี่ โอ้ย มาคักมาแหน่แต่ละ พี่ลงดินเอง เอาออกก่อน มันมาเองขึ้นเองโดยไม่ได้นัดหมาย นี่เอาออกให้เบิดนี่ อันถือกล้องเองนะคะ ถือฐานกล้องเองมันก็สิสั่นๆหน่อยจักหน่อย แต่ว่าเราให้ได้แบบว่าใกล้ๆไปใกล้ๆพี่ อยู่พี่ ต้นหนึ่งมีอีกบ่ล่ะ โอ้ยพี่ ก็ย้อนว่าเป็นสีหกหกแท้ๆสตรอเบอรี่ลามมาจนฮอดพี่ เป็นสีหกหกค่ะ แล้วก็เฮาสิมาใส่กระบอกแบบนี้ เพราะว่าหนูสิเอาลงรางน้ำนะคะ ให้มันใหญ่เป็นต้นใหญ่ๆ ให้มันใหญ่เป็นต้นใหญ่ๆ ให้มันลงรางน้ำ แบบนี้ แบบนี้แล้วก็ไปใส่ไว้ในรางน้ำไฮโดรโปนิก ปลูกผักในรางน้ำ บ่ต้องใส่โฟมค่ะ มันต้นใหญ่แล้ว ใส่แต่อันนี้เพราะมันหลม อันนี้ซื่อๆ รากมัน มันได้กินอาหาร ยัดลงไป ไปเรื่อยๆค่ะบ่ทันเบิด ซ้ำไปเรื่อยๆ พอมันแข็งแรงแล้วจั่งเอาลงกระถางนะคะ ของหนูนี่สิ คันสมมุติว่านี่สิเอาไปลงในอันนี้ซะก่อน แข็งแรงแล้วจั่งเอามาลงกระถาง อืม ใส่สองต้นไปเลย สุดท้ายแล้ว เหลือนั่นก็เอาไปลงขี้ดินค่ะ เหลือนี่ก็เอาไปลงขี้ดิน แล้วแล้ว เสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นที่เราได้มาค่ะ เราสิมาลงในรางแบบนี้ อันไหนมันตายก็ยกออก เอารากทุกรากมันเข้าไป นี่แบบนี้นะคะ บ่ทันได้เปิดน้ำค่ะ บ่มีคนอยู่เปิดน้ำ ล็อกไว้ แบบนี้ ต้นนี้ต้นมะเขือเทศค่ะ ออกหน่วยแล้ว ใหญ่แล้ว แล้วแต่กี้ที่เรามีเต็มไปหมดเลยนะคะ อ้ายเพิ่นเอาออก เพิ่นว่ามันต้นใหญ่แรงย้านรางมันหักเพิ่นว่า ตัวนี้ก็เหลือแต่ตัวนี้ ซุมหมู่นี้ก็ตายแหน่ เอาออก ตัวตายแล้วเอาออก เอาแนวใหม่ใส่ ค่ะ เสร็จแล้ว เนี่ยเอามาเสียบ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 นะคะ แล้วก็ให้มันใหญ่เอง ให้รากมันแข็งแรงซะก่อน ทางในก็สิเป็นน้ำแบบนี้ค่ะ นี่น้ำแบบนี้ น้ำยานี่ นี่ นี่ค่ะ ใส่ไว้แล้วเรียบร้อย นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งบัดตอนมันใหญ่ อันเฮ็ดอันนี้แล้วบ่ได้พัก เอาสิไปซื้อขี้ดินค่ะ สิไปซื้อขี้ดิน ร้านอยู่บ่ไกลดอกไปซื้อขี้ดินมาใส่ต่อนะคะ นี่ พามาจิม <laughs> เข้าสวน บ่ไกลค่ะบ่ไกล อ้ายเฮาไปยกขี้ดินแล้วค่ะ อ้ายเฮายกขี้ดินแล้ว เอาจริงเอาจังขนาด บัดบ่อยู่น่ะน้ำบ่หดให้ ใส่แรงงาน เอากับใส่แรงงานอ้ายเฮาแหน่จักหน่อยนะคะ ทำโทษข้อหาที่บ่อยู่แล้วบ่รดน้ำสวนให้ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เราสิฟ้าวไปอั่นเฮ็ดสวนให้มันแล้วค่ะ แล้วก็หากเกิดว่านี่เป็นความรู้ดีๆก็ฝากช่วยกดแชร์ กดไลก์ กดติดตามให้นำนะคะ ทุกวันไปกับพัชรี มื้อนี้เราปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ มื้อหน้าสิเฮ็ดหยังกันนั้น เดี๋ยวถ้าคอยติดตามเบิ่งนะคะ ทุกวันไปกับพัชรีไปแล้วนะคะ บ๊ายบายเว็บ
Bye.
โอ้บาย <laughs> ไปแล้วค่ะ